เอาน้ำมันอะไรพี่
95เต็มถัง
ก็เต็มถังแล้วไงคือไม่ต้องเติมแล้วไงพี่
เอ้าไอ้เหี้ยนี่มึงกวนส้นตีนกูเหรอวะกูหมายถึงว่าให้มึงอะเติมน้ำมันให้กูเนี่ยเต็มถัง
คือเต็มถังแล้วไงพี่ไปเติมมาจากไหนหรือเปล่าผมไม่รู้ไงแต่พี่เต็มถังแล้วพี่บอกพี่เต็มถังแล้วพี่จะเติมทำไม
ไอ้เหี้ยนี่ถ้าจะคุยกับกูไม่รู้เรื่องว่ะไอ้สัตว์ กูมาจอดรถเนี่ยให้มึงอะเติมน้ำมันให้กูเนี่ยเต็มถัง
ก็มันเต็มแล้วจะเติมทำไม
มึงไปเรียกผู้จัดการมา เรียกมาคุยกูเพราะกูได้จะคุยกับมึงไม่รู้เรื่องแล้วล่ะ นะสภาพมึงน่าจะคุยกับกูไม่รู้เรื่องไปมึงไปเรียกผู้จัดการมาคุยกับกูไปมึงนี่เด็กใหม่แน่เลยไปไปเรียกผู้จัดการมาคุยกับกู
หัวหน้าลูกค้าคนใหม่อ่ะ บอกเติม95เต็มถังเต็มถังแล้วแม่งยังมาเติมอ่ะ
โอ้ มึงนี่มันเคยคุยกับลูกค้ารู้เรื่องสักคนไหมเนี่ย นี่มึงดูกูเป็นตัวอย่างจากประสบการณ์ที่กูทำงานมา40 ปีกูเติมมาไม่รู้กี่ถังแล้วไปกู มานี่มึงดูกูเป็นตัวอย่างครับผมสวัสดีครับลูกค้าเติมน้ำมันอะไรครับ
เติม 95
95เท่าไหร่ครับ
95 45 54 63 98 72 99 81 90 90 91 99 92 1 8 9 9
96 97
วาย
3 1
บ้าหรือเปล่าเนี่ยเรื่อง10อ่ะ
10 20 30 40 10 20 30 40ผมมีบัตรเงินผมมีบัตรทองผมมีบัตรรับทอง
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
1 บาท 30
10 20 30 40 10 20 30 40ผมมีบัตรเงินผมมีบัตรทอง
เฮ้ย
ใจเย็นสมใจ
มึงชักจะมากไปแล้วนะ กูมาเติมน้ำมันเนี่ยเมื่อไหร่กูจะได้เติมไอ้สัตว์กูรีบไปทำงาน มึงดูนี่มึงดูตัวอย่างนี่ไป มึงวนไปดู มึงดูเนี่ย แหกตาดูให้ดีๆนะ แหกตาดูให้ดีๆนะ
ตั้งใจสมชาย
เนี่ย เติมน้ำมันเต็มถังมันเป็นยังไง แค่เนี้ย
จะไปยากอะไร
มึงทำมากี่ปีแล้ว
เออก็แค่นี้เองนี่หว่า
แค่
เออ แล้วมันเท่าไหร่นี่
40
อ๋ออันนี้ครับ
ดีมาก
มันก็แค่นี้ใช่ไหม เอองงอะไรวะผมงงอะไรวะ
ไป
สมองแม่งเอ้ยทำงานมากี่ปีแล้วไอ้ชิบหาย
เออ เออ ไปเว้ย เออ แม่ง
โง่จริงๆ
ไอ้ หายแล้ว
เฮ้ย รถกู เฮ้ย